สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ
Big Teen
Big Teen Society
ค่ะ
Society ครับพัดโบกครับ
ค่ะนาตาลีค่ะ
เจน่าค่ะ แล้วเป็นไงกันบ้างคะวันนี้
เออเหนื่อยเดินทางเหนื่อย
อ๋อ
รถติดฝนตก
จริงเหรอเอ๊ะบ้านใกล้เรือนเคียงนี่นาฝนตก
จริง
เนอะ
บ้านเราก็น้ำ
เออ
อ่ะ
ท่วม
เหนื่อยมากน้ำฝน
<laughs> นะ
รถติดทีแบบติดมากอะติดโมโหลานมาก
เออ ใช
ใช่
่
เป็นชั่วโมงชั่วโมง
ช่วงนี้แบบว่ามันเป็นช่วงแบบเปลี่ยนแปลงไงแบบว่ามันเป็นเข้าหน้าฝนไงแล้วฝนตกบ่อยมากที่บ้านตกทุกวันเลย
อืม
วันก่อนตกไฟดับด้วย
อ้อ อ้อ
สองชั่วโมง
ไฟดับ
ใช่
บ้านมืด
ป้า
บ้านอยู่ใกล้กัน
ไฟดับป้า
ตกดับ ดับทั้งเส้นเลยถนน
มันจะถึงวิกฤตหรือยังเนี่ยมันจะถึงแบบว่าที่แบบโลกจะแตกหรือเปล่า
แต่ แต่จำได้ว่าวันนั้นไฟติดตอนสองทุ่มครึ่งพอดีละครจบเลยาจบติดพอดี
หรอ นะ ติดเลยาเห็นไหมติดเลยา
อืม ฝนตกไฟดับตลอด
นั่นแหละก็คือจริงๆเขาก็แบบว่ามีแบบทำนายกันเนาะว่าแบบว่ากรุงเทพจะน้ำท่วมเอ่อภาคกลางนี่จะจมอยู่ใน
ใช่ใช่
มหาสมุทรอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะงานวิจัยของด็อกเตอร์คนหนึ่งซึ่งเขาบอกว่า
อ่าฮะ
โลกเราอ่ะไม่ได้น้ำท่วมไม่ได้แบบว่าภาวะโลกร้อนนะแต่จริงๆมันจะกลับเข้าสู่ยุค Ice Age
อ่าเออเคย
เออ
เหมือนเหมือนในหนัง
ได้ยินมีหลายแบบ เขาทำนายกันเยอะอะ
คือมันจะมีสองประเด็นไงคือแบบว่าเราพอเราแบบเราทำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แบบว่ากลายเป็นปรากฏการณ์เรือนกระจกแบบโลกร้อนอะไรอย่างงี้แต่จริงๆแล้วเนี่ย
อ่าอ่า
อันนี้เลยค่ะขอเปิดเว็บเลย
เป็น
เป็นด็อกเตอร์เขาบอกมาว่าเอ่อดวงอาทิตย์เราเนี่ยมันจะมีแบบจุดดับอ่ะเคยได้ยินปะเขาบอกว่ามีจุดดับอยู่ในดวงอาทิตย์
จุดดับ
ซึ่งมันจะมีมากขึ้นมากขึ้นแล้วทำให้ดวงอาทิตย์เนี่ยแผ่รังสีแบบมามากขึ้น ทำให้แบบว่าโลกร้อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม คุณคุณว่าเคยเห็นภาพนะภาพดวงอาทิตย์แล้วมีจุดจุดดำๆอืม
อืม จะมีจุดดำๆอะไรเงี้ยแต่แบบถ้าแบบไปจ้องตาเปล่าก็ตาบอดนะคะ <laughs> ก็อย่าไปทำเออนั่นแหละแต่ก็คือแบบว่านักวิจัยเขาก็เผยมาบอกว่าปี
หรือผ่านแว่น
สองพันสิบสี่น่ะก็จะมีแบบว่าเข้าสู่ยุคน้ำแข็งก็จะเป็น Ice Age เป็น Little Ice Age ไม่ใช่แบบ
อืม ก็ต้องตามหาเกาลัด
อ่ะ
เฮ้ยเกาลัด
ไม่ใช่
แบบในหนัง
นี่อันนี้ฮายิ่งกว่าด็อกเตอร์ฮา <laughs> ชื่อก็ฮาเลย ด็อกเตอร์ฮาบีบูโล
ฮาบิลูโล ทำไมมันออกเสียงยากอย่างนี้
บีบูโล แอปดัสซามาโทฟ
คล้ายๆฮันนิบาลนะชื่อ
เขาต้องพวกรัสเซียปะ
น่าจะอ๋อน่าจะรัสเซีย
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมชัวร์
อ๋อใช่ใช่
สถานีอวกาศรัสเซียรัสเซีย
นั่นแหละก็คืออย่างที่บอกอ่ะเขาก็บอกว่าเอ่อแท้จริงแล้วแบบว่าโลกร้อนมันไม่ได้เกิดจากการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แต่เป็นเพราะว่าดวงอาทิตย์มีจุดดับมากขึ้นอย่างงู้นอย่างนี้เออ
อือหือ อืม
ก็จะทำให้แบบว่าเกิดปรากฏการณ์แบบว่าเหมือนแบบ
อย่างนี้เราก็จะค่อยๆหนาวขึ้นเรื่อย
เอ้ยแต่จริงๆเขาก็คือมันถ้าแบบเอาทฤษฎีหลายๆที่มารวมกันเขาก็บอกไงว่าประเทศไทยก็จะเริ่มหนาวขึ้นสังเกตไหมปีที่แล้ว หนาวนานนะ
เอาปีที่แล้วเนี่ยไม่เท่า
หนาวนานเป็นช่วงๆอะดิ
หนาวนาน
หนาวนานเป็นช่วง
หนาวนานเป็นช่วง
มันยังไงเอาเอาหน้าร้อนดีกว่าหน้าร้อนที่ผ่านมามีประมาณช่วงประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะแบบสิบแปดองศา
ๆอ่ะ อ่า
ๆใช่
ใช่แล้ว
เออ
ก่อนสงกรานต์ไง
หลายคน
ใช่ใช่โอ้โห
อ๋อแล้วตอนแรกกะกะอยู่แล้วนะว่าสงกรานต์จะต้องหนาวแน่ๆแล้วอยู่ๆก็ร้อนแต่คือ
สุดยอด อืม
ร้อนมาก
แบบว่า ถือว่าแบบวันหนึ่งแบบมีสามฤดูอะแบบว่าฝนตกหนาวร้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็บอกนะว่าคือมันเหมือนแบบโลกมันเคลื่อนตัวไงเขาทำให้แบบว่าเอ่อที่ที่ร้อนมันจะหนาวที่ที่หนาวมันจะร้อนอืม
อ่า อืม
อันนี้ก็ไม่รู้นะ
สรุปประเทศไทยจะหนาวนะคะรอ
ฟังแล้ว
เออ
ร้อนร้อนหนาว
อ่าอาจจะ
สองพันสิบสี่
หนาวยังไงก็ไม่รู้
ไม่ต้อง
อาจจะหิมะตกก็ได้
ไม่ต้องหนีไปยุโรปนะน้องไม่ต้องหนีไปยุโรปเพราะว่าเมืองไทยก็อาจจะแบบใส่เสื้อหนาวได้อืม
<laughs> อยู่ไทยนี่แหละ อ่า
อ่าฮะแต่วันนั้นก็ใส่เสื้อหนาวนะใส่แบบใส่ชุดกันหนาวออกมาออกมาเลยอะ
นะ หรอ อืม
สุดยอดซื้อเก็บไว้นานมากแล้ว
บางคนใส่บูทเธอเห็นใส่บูท
เออโหใส่กันใหญ่เลยขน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 นี่เต็มเลย
เดินข้ามถนนเลยอ๋อเฟอร์มาเต็มเลยค่ะ
อืม
นะ
นอกจากยุคน้ำแข็งเนี่ยเร็วๆนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคนทำนายเหมือนกันเคยได้ยินไหมครับได้ยินไหมแชทบีบีอะไรมันต้อง
นี่
โอ้
มีมีมาโลกแตก
อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้ว
ลูกโซ่กระจุยมาก
อืม
อ๋อถูกต้อง
เนอะคนคงได้อะถ้าถ้าอยู่ในวงการเนี่ยต้องได้
เขาบอกว่าเป็นเอ่อคำทำนายของอะไรนะ
คำทำนายของอ่าคนนี้ครับผู้ชายคนนี้นะครับแฮนแฮนโรแคมปิ้งครับเขาจะเหมือนคำนวณคำนวณออกมาว่าเฮ้ยวันนี้ที่วันนี้นี่ก็คืออ่าเมื่อวันที่
อืม
ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ยี่สิบเอ็ดพฤษภาที่ผ่านมานะครับก็คือโลกจะแตกชัวร์
ใช่ใช่ อ่า
และแบบอยู่ดีๆก็จะแบบแตกแล้วก็พังไปเลย
อืม
นึกภาพไม่ออกเหมือนกันว่าคือยังไงนะครับ
อาร์มาเกดดอนอะไรอย่างงี้แบบ
ใช่
อ่า
ตูม
แต่ณบัดนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่ตรงนี้กันอยู่
ยังไม่แตกค่ะเรายังอยู่
ถูกต้องแล้วคำถามที่ฮิตมากๆคืออะไรรู้ป่ะวันนี้โลกแตกคุณจะทำอะไร
อ่า
น้องได้อะไร
นอนอยู่บ้าน
<laughs> นอนอยู่บ้าน
เนาะ
ไม่ต้องทำอะไรหรอก
วันนี้โลกแตก
นี่จะบอกว่าอะไรป้าเพื่อนแซนบอกว่า
อ่ะฮะ
วันนี้จะใส่สูท
ฮะ
ถ้าโลกจะแตกขอหล่อขอแบบตู้มแล้วแบบหล่ออะ
ตายดีว่าอย่างนั้น
จะมีใครเห็นไหมอะตุ้มแล้วหายฟึบ
อ่า เออไม่รู้เหมือนกันก็แล้วคิดกันไปต่างๆนานาบางคนก็บอกว่าเฮ้ยวันนี้โลกแตกขอบอกรักหน่อยได้ไหมอ่ะ
อืม โอ้โห
โอ้โห
เออ
แอบใครบอกอ่ะ
ฮะบอกว่าอย่าพึ่งเลยโลกยังไม่แตกยังไม่ต้องพูดเออ
<laughs> อ๋อ อืม
นะ
แต่ว่ายังไม่จบนะครับ
อืม
หลังจากที่เขาทำนายผิดไปแล้วเนี่ยเขาก็ยังคำนวณใหม่
อ่ะ
แล้วก็บอกว่า <laughs> โลกจะแตกเหมือนเดิมเด้วันที่
อ่ะ
ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้
ยังยี่สิบเอ็ดเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนเดือนให้
อ๋อ
ใช่เปลี่ยนเดือนให้
อ๋อแบบว่าก็ก็อาจจะแบบว่าจำคลาดเคลื่อนอะไรเล็กน้อยนะคะ
แล้วก็คนก็จะสงสัยว่าอ่าคนคนนี้เนี่ยทำไมถึงพูดออกมาแล้วมีคนรู้เยอะเขาเป็นเจ้าของสถานีวิทยุแบบทั่วอเมริกา
อืม อ๋อ
อ
อ๋อก็คงจะปรับปืระกาศวัน
ม
อืม
สิ้นโลก ยี่สิบเอ็ดพฤษภาอะไรอย่างเงี้ย
กาดปุ๊บ ใช่ถ้าถ้าดูเนี่ยเขาก็แบบมีหลายคนเอาขึ้นมาขึ้นแบบเป็น บอร์ด
Judgment Day โอเค
แบบเออนะก็
อ่า
ค่ะ
เชื่อกันเนี่ยครับ
คุณผู้ชมก็ลองดูนะคะ ยี่สิบเอ็ด ตุลา
นี่แต่ไม่ได้แตกอย่างนี้ในคำทำนายเขา
อ๋อเหรอ
นี่โอ้โหอุกกาบาตอันนี้น่ากลัวมาก
โอ้โหอลังมาก
น่ากลัว
ดูเหมือนในหนังเลยทีเดียว
อ๋อ
แต่แต่จะ พูดถึงประวัติประวัติของเขานะครับถ้าเป็นหมอดูก็ต้องไปดูประวัติย้อนไปใช่ไหมว่าเฮ้ยคนนี้เนี่ยทายถูกมากี่ครั้งแล้ว
อืม ใช่ เขาเป็นอะไรเขาเป็นใครทำไมเขาถึงทายได้
เขาเคยเขาเขาคำนวณอย่างเงี้ยเป็นนักโหราศาสตร์นักฟิสิกส์
อืม โอเค
เขาทายมาสิบครั้งแล้ว
แล้วถูกบ้างไหม
ถูกว่าไหม
เขาทายว่าโลกจะแตกอะครับ
อ๋อ
คิดว่าถูกไหมครับ <laughs> สิบครั้งแล้ว
โอเค
ก็ฟังหูไว้หูแล้วแต่อ่า
เออ อืม นะ
ใช่
โอเคถ้างั้นก่อนโลกจะแตกเรามาช่วยกันปลูกต้นไม้ก่อนไหม
อืม
ใช่ไหมแล้วมันจะช่วยทันเหรอน้อง
ปลูก
อันนี้ไง global warming
ก็นี่ไงก็เขายังเลื่อนไปเรื่อยๆเลยจะแตกก็แตกแล้วก็ไม่แตกงั้นเราก็ปลูกต้นไม้ไปเรื่อยๆแล้วกัน
อ๋อ อ๋อก็ปลูกเผื่อไปก่อนนะเออ
เออเผื่อไปก่อนล่วงหน้าแต่ว่าปลูก
นะ
อืม
ต้นไม้มันอันนี้ไม่ได้ปลูกธรรมดามันจะแนะนำต้นไม้ที่ช่วยแบบปลูกแล้วช่วยฟอกอากาศให้บริสุทธิ์ด้วยนะคะก็
อ๋อ
ใครสนใจฟังดีๆนะคะ ก็จริงๆมีหลายอย่างอย่างอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเลือกปลูกนะคะเหมือน Lady Farm อะค่ะหรือว่า
ต้นจัง
ต้นจั่ง
ต้นจัง
ไม่เคยอืม
จะช่วยปรับสภาพอากาศนะคะให้ร่มแล้วก็ ลดมลภาวะได้ด้วยค่ะก็ลองหาดูลองหาดู
อ่าอ่า
แล้วจริงๆมีมีหลายอันคือจริงๆแล้วเขาบอกว่าปลูกในห้องทำงานก็ดีหรือว่าจะทำในสวน
อ่ะซูมซูม อ่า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 เคยเคยได้ยินเคยได้ยินปลูกต้นกระบองเพชรหน้าจอ
นะคะ อื
หน้าจอ
อ่า
ม
คอมจะช่วยดูดรังสี
เพื่อ อ๋อ
คือจอมจะส่งรังสีออกมา
เออเออเนาะจริง
อืม
อ๋อใช่ใช่แต่ว่า
อ่า
เขาบอกว่าอย่างเวลาเรียนอย่างเงี้ยบางทีก็ควรจะมีต้นไม้ในห้องเรียนนะเวลาแบบตามโรงเรียนอะไรเงี้ยเขาบอกว่าการที่เราใช้สายตาเยอะๆแล้วเราไปมองต้นไม้มันช่วยการมองอะไรที่
ๆอืม หรอ
อืม
เขียว
แต่แต่เธอจำได้ป่ะตอนสมัยพวกเราเรียนอะต้นไม้ที่ปลูกบ่อยที่สุด พลูด่าง
อ่าใช่
ๆใช่พูดดังเต็มเลย
ต้องไป
และ
เคยปะ
รดน้ำต้นไม้
คุณผู้ชมเคยปะ
ต้องทำต้องทำเวรทุก
มีอยู่แล้ว
อ่า
เช้าทุกเช้าปุ๊บพอถึงเวรเสร็จเปลี่ยนน้ำผู้ด่าง
ต้องเปลี่ยนน้ำพลูด่าง
ห้องห้องเรียนก็จะมีโต๊ะอีกโต๊ะหนึ่งที่ค
อ่า
อ่า
รูไม่นั่งหรอกแต่ว่ามีโต๊ะมีแจกันดอกไม้แล้วมี
มันมีป่ะมันมี
ใช่
พลูด่าง
ในนี้ป่ะพลูด่างอ่ะมันช่วยอะไรป่ะแบบว่า
ไม่มีไม่มีต่อไปเขาบอกว่าให้ปลูกต้นนี่นี่ต้นยางอินเดียค่ะ
อ่า
จะช่วยทำให้อากาศในห้องหมุนเวียนได้ดีขึ้นต้องไปลองปลูกกันดูนะคะใครห้องอับๆปลูกเลยต้นยางอินเดียแนะนำ
อืม อ๋อเคยเห็นเคยเห็นใบมันจะมันมัน
อ๋อห้องอับอ๋อ
ใบมันจะมันมันสวยสวย
ใช่และในห้องก็จะไม่ทำให้อากาศในห้องมันแห้งเกินไปใครที่แบบว่าอากาศแห้งหรือแบบอากาศไม่หมุนเวียนอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย แล้วถ้าปลูกในห้องนอนน่าจะหายใจออกไหมอะเขาบอกไม่ให้ไว้ในห้องนอน
อืม เออใช่ใช่
แต่ในห้องนอนไม่ควรมีต้นไม้ด้วย
อ๋อ
หลาย
มัน
แล้ว
อย่าง
ต้นไม้เนี่ยมันจะคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มา
ใช่ใช่
แล้วแล้วถ้าเกิดในกรณีที่ว่าเราอยู่อพาร์ตเมนต์นะก็ต้องปลูกตรง
ตอนกลางคืน ปลูกตรง
ระเบียง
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 อ๋อ
ระเบียง
อืม
โอเคโอเค
จริงๆในห้องครัวก็ปลูกได้นะ
เดี๋ยวปลูกต้นยางอินเดียไว้หัวเตียง <laughs> หายใจบางงาบงาบทำไง
ตายกันเลยทีเดียว
หายใจไม่ออก
ต่อไปเรามา
เออ
ในห้องนอนเขาบอกว่าในห้องนอนแนะนำให้ปลูกเยอบีล่า
อ๋อ
เขาบอกว่า
อ๋อช่วย
จะสร้างบรรยากาศดีๆในห้องนอนใช่ไหมคะแล้วก็จะเพิ่มความชื้นแล้วก็ปรับสภาพอากาศใน
อืมอืม
อ๋อโอเคโอเค
ห้องก็จะดูดกลิ่นอับ
จะ
ดูด
ออก
ได้หายใจได้
กลิ่นอับด้วย
อ่า
เออเออต้น
ก็ดู
เออเออเออ
เยอบีล่า
ดูแบบไม่
นี่ไงห้องน้ำห้องน้ำพลูด่าง
อ่ะ
<laughs> ติดโผด้วยเห็นไหมบอกแล้ว
ห้องน้ำให้ปลูกเฟิร์นกับพลูด่างค่ะ
ไหนไหน
เออ
อืม
หรือเศรษฐีในเศรษฐีเรือนใน
ทำไมไม่มีห้องเรียนอ่ะ
ช่วยดูดซับอากาศ
ไม่แต่จริงๆนะ
ช่วยดูดแบบพวกพิษพวกเชื้อโรคอะไรเงี้ยก็สมก็โอเคนะห้องน้ำอ่ะ
แต่ แต่โรงเรียนก็ปลูกในห้องน้ำก็ปลูกพลูด่างนะจำได้
อืม
แต่ใน
ว่า
จริงป่ะ
ห้องเรียนมีด้วยได้ยังไงอ่ะ
อ๋อมีหมดอ่ะ
ใช
ไม่ไม่เคย่เห็นนะ
อืม
อ๋อปลูกในห้องน้ำหญิง
แต่ในห้องน้ำมันช่วยแบบว่าช่วย
ไม่พูดนะ
ไม่เคยเห็น
แบบดึงสารเคมีอ่ะพวกน้ำยาล้างห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อดับกลิ่นไง
อ๋อ
ใช่ช่วยเยอะแล้วก็ห้องครัว
อืมอืม ห้องครัว
บอสตันเฟิร์นค่ะ
อืม
ช่วยดูดพวกเขม่าวควันจากการทำอาหารนะคะแล้วก็
อืม
อืม
มี
เดลี
ดูดสารเคมีจาก
เดลี
น้ำยาล้างจาน เดหลี
พีชลิลลี่โอ้ยชื่อน่ารักนะ
เนาะชื่อภาษาอังกฤษน่ารักกับ Peace Lily ค่ะก็คือเนี่ยมันมีจริงๆมีต้นไม้ให้เลือกปลูกเยอะก็จริงๆแล้วแต่คนชอบด้วยแหละว่าชอบแบบไหนแต่ก็น่าจะเลือกให้เหมาะกับห้องหรือแบบ
อ่า
สภาพอากาศอะไรอย่างเงี้ยก็
ใช่
เฮ้ยแต่แต่จะบอกนะว่าจริงๆแล้วที่เกาหลีอ่ะเกาหลีใต้เขาก็ปลูกข้างทางเลยนะแบบถนนน่ะเขาปลูกเนี่ยอ่า
ลองเลือกเลือกดู
ไปแปะก๊วยอ่ะ
อ๋อ
อืม
เพราะ
เหม็นๆนะนะ
เพราะมันดูด
กล้วย
เพราะมันดูดสารพิษไง
ดูสารพิษ
อ๋อจริงดิ
พวกดูดพวกแบบ
ใช่ใช่
โอ
ควัน
ควัน
้
เขม่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอะไรบ้าง
รถอะค่ะ
อืม
คนไทยที่ไปอยู่เกาหลีทำยังไงรู้เปล่า
ก็เด็ดมากิน
แปะก๊วยของแพงเก็บ
จริงดิ
แต่เขาบอกว่าอะไรบ้างแปะก๊วยมันต้องต้มก่อนไงแต่แบบว่าคือแบบก็เก็บนึกว่าแบบสดๆแล้วเก็บได้นานอะไร
อ่ะฮะ กินได้เลย
อ่า
เงี้ยปรากฏว่าเก็บแล้วมันเหม็นแล้วเขาบอกเหม็นแบบ ยิ่งกว่าไข่เน่าอ่ะ
อือหือ
เออเพราะฉะนั้นน่ะเห็นแปะก๊วยอย่าไปเก็บเขานะ
เดี๋ยวมันเหม็นเออต้องลองต้องลองใครไม่เชื่อต้องลอง
<laughs> เออ อ่ะนะ
อืม
ไม่แต่ก็เนี่ยแหละก็คือมันก็มีหลายต้นแบบหลายประเภทนะที่จะแบบสามารถปลูกได้อะไรเงี้ยอืมก็ช่วยๆกันหน่อยละกันเนาะ
ใช่
อืม
อืมปลูกคนละต้นเนาะ
เริ่มจากในบ้านก่อน
ใช่
เขียวเขียว
ก็ได้ค่อยแบบออกไปแบบว่าเพราะว่ามีเยอะแบบว่าพวกกิจกรรมอะไรที่เขาจัดกันให้ไปช่วยกันปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่แล้ว
อือฮึ
ใช่
อุ้ยแต่พูดแล้วแบบเบรกแรกนี่เราก็เครียดเลยนะ
เครียด
มีแบบโลกแตกต้องแบบว่า
เออโลกร้อน
อ่า
พิทักษ์โลกอะไรอย่างเงี้ยเอาเอาเป็นว่าเราไปพักกันก่อนดีกว่าเนาะแล้วเดี๋ยวเบรกหน้าเราจะหาอะไรสนุกสนุกมาคุยกัน
ครับ
เจอกันค่ะ
เจอกันครับ